สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อเช้าผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของมื้อวันศุกร์นะครับพี่น้อง อ่ะเมื่อยจักหน่อยนะครับเพราะว่าแอดออกกำลังกาย ตั้งแต่ตีห้านะครับ ครับก็ได้ห้าหกรอบแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ ครับหลังจากที่แอดยังภายในลงตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ เพราะว่า ตัวเลขนะครับ <coughs> ของแอดเนาะครับเนาะเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องซี่มันขึ้นนะครับ ครับเพราะว่างานของแอดหลายนะครับช่วงนี้นะครับงาน ส่วนตัวนะครับ ครับมื้อวานก็แอดก็ไป ตัดหญ้านะครับหรือว่า ตัดหญ้าแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเขานะครับพี่น้องซี่ก็ เมื่อยนะครับเพราะว่ามันแดดอากาศแดด อากาศก็ร้อนเนาะครับเนาะ <coughs> ครับสองมื้อแล้วนะครับที่แอด ลุยงานหนักอยู่สองมื้อ ครับเพราะว่า ตั้งใจจะมาลงแนวทางก็คือวันศุกร์ถือเดียวนะครับ ครับแจ้งให้พี่น้องเฮานะครับเนาะ ครับเลขอาจารย์เวียงจันทร์นะครับ ถามมาก็มาช่วงสิบแปดนาฬิกา นะครับต่อไปนี้เนาะครับเนาะสิบแปดนาฬิกาขึ้นไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับ ครับให้ออกสื่ออยู่นะครับอาจารย์บอกว่าให้ออกสื่อนะครับแต่ว่าสิบแปดนาฬิกานะครับ ครับพี่น้องก็กดติดตามเข้ามานะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปเวลาแอดลงนะครับเนาะแบบด่วนๆนะครับสู่พี่สู่น้องเข้า ครับเพราะว่าป้องกันเลขหลุดนะครับอาจารย์บอกว่ากันเนาะ สิบแปดนาฬิกาเป๊ะนะครับพี่น้องซี่อาจารย์บอกว่ากันนะครับให้ลงสิบแปดนาฬิกาเป๊ะเลยนะครับเนาะ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี ครับ บริวารมาถ่าหลายแล้วนะครับปลามาล่อกินอาหารน้ำแอดเนาะครับเนาะแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องที่ยังมาชมแนวทางไปน้ำกัน ยามมื้อเช้าเวลาเราเดินออกกำลังกายมันสิมาซ้อเลยพี่น้องมันเคยได้ กินอาหาร แต่เช้าคือกันกับคน ครับแอดก็จิบกาแฟยามมื้อเช้าก็ได้มานั่งอยู่ มานั่งของแอดนะครับหม่องชมวิวของแอดนะครับ เพราะว่านอาหารให้ ปลา ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดฟัน สองเก้าเก้าสองนะครับ เลขออกสองหกนะครับ ได้ตะผู้ปีนหัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมั่นใจว่าจะมาสองเก่านะครับงวดที่แล้วนะครับ กับ สองศูนย์นะครับกับ อ่า ศูนย์หนึ่งนะครับ ปลากับเป็ดอยู่นำกันพี่น้อง <laughs> ปลา ปลาท่านโดนกัดก้นเป็ดเรื่อย อ่ะมาด้านนี้นะครับพี่น้องสิ ด้านนี้ก็ล่อคือกันนะครับ เป็ด เป็ดก็มาแย่งกินอาหารน้ำปลาคือกัน ไปพี่น้องไปมุมทางนี้นะครับ <coughs> เบิ่งหม่องว่างแก้ว กาแฟแอดนะพี่น้องสิ กินแล้วล้างแล้วก็มา ง่ำไว้อยู่ หลัก ที่ตอก ป้องกัน อ่า พุ่มมะเขือคนนะครับ <coughs> ปลาไหลนะครับพี่น้อง เอาขึ้นนี่ประมาณ สิได้ดอกประมาณหนึ่งตันหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี ปลาอยู่ใน บ่อของแอดนะครับ มีแต่ตัวละ โลขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นปลาไม้น้ำนะครับปลาไม้ก็ประมาณสองตัวโลแล้วเดี๋ยวนี้ มามุมนี้นะครับปลานิ่นอยู่มุมนี้ ไปพี่น้อง เอฟ ซี ครับได้เวลาแล้วนะครับเนาะไปชมแนวทางนำกันนะครับ มาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ทำงานนะครับที่เก่าที่เดิมนะครับเนาะ ครับนี่คือผลงานรอบที่แล้วนะครับพี่น้องครับแอด ให้พี่น้องเข้านะครับวิ่งศูนย์นะครับเนาะ ติดสองมาอยู่นะครับสองกระเด็นแต่ว่า แอดมักแห้งก็คือศูนย์นะครับ ครับเน้นโค้งสุดท้ายนะครับให้พี่น้องเข้าก็คือศูนย์เก้ากับสองเก้านะครับ เพราะว่าสองศูนย์นะครับ เอาได้ยินพี่น้องว่ามันเป็นเลขปิดนะครับเนาะอันนี้แอดก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ อ่ะมาชมแนวทางนะครับมือนี้นะครับเนาะวันศุกร์นะครับ ครับวันศุกร์ที่หกนะครับ เดือนหก ปีหกแปดนะครับ ชุดฟันธงนะครับรอบเดียว จบนะครับพี่น้อง มาเบิ่งมาชมเลขวินนะครับเนาะ ครับหนึ่งสองสามนะครับประกบ ห้ากับหกนะครับพี่น้อง ครับตัวเลขของแอดนะครับก็จะได้มา เป็นเลขวิ่นหกตัวนะครับพี่น้อง แปดหนึ่งสองสามห้าหกนะครับ สิจับชุดเต็มให้พี่น้องเฮานะครับก็คือเลขแปดคู่นะครับแอดจังค่อยที่ เน้นนะครับให้พี่น้องเฮานะครับ บ่เกินสองหางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับจะจับชุดเต็มให้พี่น้องเฮาเบิ่งไปนำเนาะครับเนาะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะครับ ห้าแปดนะครับ หกหนึ่งนะครับหกสอง หกสาม หกแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะฟันนะเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เม็ดเดียวนะครับตัวที่มักที่ชอบที่สุดนะครับเนาะแต่ว่าแอดจะ วงกลมให้พี่น้องเฮานะครับเนาะว่าตัวใดเป็นตัวที่แห้งนะครับฟันเม็ดเดียวนะครับ ฟันหกรูดหกนะครับ ครับก็คือ หลักหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หกหนึ่งหกสองหกสามหกแปดนะครับ ตัวเด่นนะครับ ครับหากระแห้งได้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพราะว่าหากับหกนะครับแอด วิ่งนะครับเนาะวิ่งหากับหกนะครับ วิ่งหากับหกแต่ว่าแอดฟันเด็กวิ่งตัวเดียวก็คือหกนะครับฟันหกรูดหกนะครับเม็ดเดียวนะครับ ครับหกแปดแปดหกนะครับพี่น้อง เอา ครับกลับหัวไว้พร้อมนะครับพี่น้องซี่ก็คือเก้าแปดแปดเก้านะครับ เอานี่คือ พี่น้องเข้าบางท่านนะครับงวดที่แล้วนะครับเนาะ เก้าสองนะครับบ่กลับหัว อันนี้แอดกลับให้พร้อมเลยเด้อพี่น้องซี่ ครับจะกลับให้พร้อม วิ่งห้ากับหกนะครับฟันหกรูดหก เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เม็ดเดียวหกแปดแปดหกนะครับกลับหัวไปด้วยนะครับเนาะก็คือเก้าแปดแปดเก้านะครับ เลขภายในแปดคู่นะครับพี่น้องซี่มีโอกาสมาเบิดทุกตัวนะครับ ครับแอดจะเน้นให้พี่น้องเข้าก็คือ ตัว <coughs> ที่มีโอกาสมานะครับก็คือ หกหนึ่งนะครับ หกสามนะครับ หกแปดนะครับแล้วก็ หกสองนะครับก็มีโอกาสมากนะครับพี่น้องที่ตะวันแอดจะเอาไปเป็นเลขหาสองนะครับพอมันเด่นคือกัน ครับสี่คู่นี้นะครับเนาะที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับ <coughs> เอาให้โชคให้มันให้เฮงให้ปังนะครับกับแนวทางของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับต้องบาเทียที่พี่ให้น้องเข้านะครับ สุขสมหวังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับแนวทางของแอดนะครับ <coughs> ฮะท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับเนาะรอติดตาม กันไปอีกก็คือชุด ฟันธงนะครับของอาจารย์เวียงจันทร์สิบแปดนาฬิกานะครับ ครับสิบแปดนาฬิกานะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับอาจารย์บอกว่านะครับ จะปล่อยนะครับประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับ ผู้ใดว่าปล่อยช้ากะ แอดกะบ่สามารถสิ <coughs> ลงให้ก่อนได้เนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นจะ ส่งมาให้ก็คือในช่วงนั้นนะครับแนวทางนะครับ เอาติดตามเอาไว้เนาะครับเนาะหรือว่าพี่น้องนะครับเข้ามาในกลุ่มของแอดนะครับ ศูนย์เก้าสามนะครับห้าเจ็ดศูนย์ห้าหกเจ็ดเจ็ดนะครับเบอร์ไลน์เขากลุ่มนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ